มันคืออะไร
อันนี้คือขนมแตงมงนะครับ หรือขนมของพม่า
อ๋อ
ขนม ของประเทศพม่านะครับ อร่อยมากเลยนะครับ
มันเป็นโอท็อปท้องถิ่นใช่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
มัน
ยังไม่ถึงขั้นโอท็อป เพราะว่า
อ๋อ
เป็นที่รู้จักเมื่อ ในหมู่น้อย
ครับโอ
แล้วแต่มึงว่าไปหนูมูน้อย
้คือณตอนนี้คือขนมในท้องถิ่นนะเราเชิญชวนคนอื่นที่เขาไม่เคยมา
ใช่
ได้ชิมได้ลองใช่ใช่ใช่เออ
ใช่
อันนี้คือทำจากอะไร
เดี๋ยวให้ คิด อันนี้ทำจากแป้ง แล้วก็มะพร้าว
อืม
งาดำ
อ๋อ
น้ำตาล
อืม
เขาจะมีพิมพ์นะเขาจะมีแม่พิมพ์ครับ
อืม อืมก็เหมือนกับที่ตรงนี้นะหนองหลวงนะบ้านหนองหลวงคือเขามีแบบนี้ นะเป็น จุดขายของท้องถิ่นใช่ไหมโอเคโอเคนะอันนี้คือขนม
ใช่ครับ แตงมง
ขนม
แตงมง
ขนมนะ ขนมนี่ มันเป็นขนมนี่มันเป็นแป้งเดี๋ยวสิซิมเบิง
ซิมเบิง
สิเบิงให้เบิงก่อนเด้อสิเบิงให้เบิงก่อน
แซ่บบ่แค่นั้นแหละ
มันก็เบิงเบิงเบิง
มันก็เป็นตาแซ่บ
แสบแสบ แสบแสบห่อนกำลังเฮ็ดใหม่ๆเลยกำลังห่อนๆเออ แซ่บเบิงเบิงนี่ อันนั้นละถ้าได้มีโอกาสก็ได้มา หนองหลวงบ้านหนองหลวง ก็ได้มาซิม
10 บาทนี่
10 บาท นี่ละเด้อนี่ก็คือหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล นี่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 เด้อ แซ่บชิมเบิ่งแล้วบ้านหนองหลวงถ้ามีโอกาสได้แวะมาก็ได้มาชิมอันนี้ อร่อยเด้อฝากไว้นิดนึงนะ